สิ่งที่ควรรู้ก่อนซื้อ realme X3 SuperZoom มือถือพลังซูม หกสิบ เท่า มาพร้อมกับโหมดพิเศษอย่าง Starry Mode และสเปคเทพด้วย ซี พี ยู ตัวแรงอย่าง Snapdragon แปดห้าห้า Plus อยู่ในราคาไม่ถึง สองหมื่น บาท ส่วนจะมีสเปคและก็จะมีอะไรที่เราควรที่จะรู้ก่อนซื้อมือถือรุ่นนี้กันบ้าง เอาเป็นว่าไปดูพร้อมๆกันเลยดีกว่าครับ กับผม Dream m e r i u p Let's go realme X3 SuperZoom ครับ ตอนนี้ก็มีวางจำหน่ายในประเทศไทยเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ โดยเรามาเริ่มต้นกันที่เรื่องของหน้าจอและการดีไซน์ การดีไซน์ฝาหลังของรุ่นนี้ครับ มองเผินๆเนี่ยจะอาจคล้ายๆกับเจ้าตัว realme เอ็กซ์ ที อย่างรุ่นพี่ของเขานะครับ เพราะว่ามันจะมีความแบบไล่เฉดสีนิดนึง ส่วนกล้องหลังเนี่ยก็จะเรียงตรงลงมาตามปกติเลยนะครับ ไม่ได้มีแท่นแบบใหญ่ๆ เหมือนปี สองพันยี่สิบ นิยมนะ ใครที่ชอบการวางกล้องแบบเดิมเนี่ยบอกได้เลยว่ารุ่นนี้น่าจะตอบโจทย์มากๆครับ ส่วนใครที่แบบว่าเฮ้ยฉันอยากได้แบบปี สองพันยี่สิบ มันจะต้องวางกล้องไว้บนฐานสิอาจจะมองข้อนี้เป็นข้อพิจารณาก็ได้นะครับ ส่วนการดีไซน์ด้านหน้าจอครับ รุ่นนี้ก็จะเป็นแบบ Punch Hole Display นะครับ หรือว่าการเจาะหลุมไว้บนหน้าจอ แต่ว่ารุ่นนี้จะมีกล้องหน้าทั้งหมด สอง ตัวนะครับ ดังนั้นรูปแบบของ Punch Hole Display เนี่ยก็จะเป็นแบบแคปซูลนะครับ เป็นกล้องหน้า สอง ตัวเนาะ ขนาดหน้าจอครับ รุ่นนี้จะให้มาอยู่ที่ หกจุดหก นิ้ว ความละเอียดจะเป็น Full เอช ดี Plus เลือกใช้ชนิดหน้าจอเป็น ไอ พี เอส แอล ซี ดี และยังครอบทับมาด้วยกระจก Gorilla Glass ห้า ค่า refresh rate หน้าจอรุ่นนี้จะอยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์ โอ้โห บอกได้เลยว่าในด้านของหน้าจอครับ แอบผิดหวังอยู่นิดนึง เพราะว่ามันควรจะเป็นหน้าจอ AMOLED ได้แล้วนะครับ ในงบประมาณนี้ หรือเป็นไปได้นะครับ ได้ Super AMOLED เนี่ยจะดีมากๆเลยนะครับ แต่ถ้ามองในมุมอื่นๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นในด้านของความทนทาน เพราะว่ามีกระจก Gorilla Glass ห้า ในด้านของค่า refresh rate หน้าจอเนี่ยก็ถือว่าสูงในระดับหนึ่งเลยนะครับสำหรับ หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์ ส่วนตัวผมก็มองว่าอาจจะไม่ค่อยคุ้มนะครับ เพราะว่าผมเนี่ยเป็นคนชอบหน้าจอที่สวยงามกว่านี้นะครับ ผมไม่ชอบ ไอ พี เอส แอล ซี ดี อ่าง่ายๆเลยนะครับ ส่วนใครที่ไม่ติอะไรนะครับ รุ่นนี้ก็ยังถือว่าน่าสนใจอยู่เพราะว่าค่า refresh rate เยอะนะครับ พอร์ตการเชื่อมต่อครับ รุ่นนี้ก็จะเป็น ยู เอส บี Type C นะครับ แจ็ครูหูฟัง สามจุดห้า โดนตัดออกไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ใครที่ชอบฟังเพลงจากหูฟังที่เป็นแจ็ครูหูฟัง สามจุดห้า เนี่ยอาจจะต้องพิจารณาจุดนี้ก็ได้นะครับ บางคนเนี่ยซื้อหูฟังแพงๆมาเพื่อที่จะฟังเพลงแบบในคอมพิวเตอร์หรือในมือถือเนี่ยแต่ว่าเป็นแจ็ครูหูฟัง สามจุดห้า ใช้กับรุ่นนี้ไม่ได้นะครับ น้ำหนักตัวเครื่องครับ ตัวนี้ก็จะอยู่ที่ สองร้อยสอง กรัมนะครับ ถาดใส่ซิมก็จะเป็นแบบ Dual Slot นะครับ สามารถใส่ซิมการ์ดได้ สอง ซิม ไม่สามารถเพิ่ม Micro เอส ดี card ได้ ในด้านของน้ำหนักครับ สองร้อยสอง กรัมเนี่ยก็ถือว่าหนักอยู่นะครับ แต่ก็ไม่ได้หนักมากเนาะ ถ้าเกิดว่าเป็นมือถือแบรนด์อื่นๆนะครับ ถ้าหน้าจอประมาณนี้น้ำหนักก็จะอยู่ประมาณ หนึ่งร้อยแปดสิบ กรัมประมาณนี้นะครับ ซึ่งเอาจริงๆมันก็ไม่ต่างกันมากสักเท่าไหร่หรอกครับมาดูในด้านการทำงานครับ รุ่นนี้ก็จะรันด้วย Android สิบ ครอบทับมาด้วย realme ยู ไอ ส่วน ซี พี ยู ครับ ตัวนี้เลือกใช้เป็น Qualcomm Snapdragon แปดห้าห้า Plus Octa Core ความเร็วจะอยู่ที่ สองจุดเก้าหก กิกะเฮิรตซ์ จี พี ยู เลือกใช้เป็น Adreno หก สี่สิบ ในด้านของการทำงานต่างๆครับผมต้องบอกว่าเจ้าตัว แปดห้าห้า plus เนี่ยเป็นตัวที่เก่าลงไปหน่อยนะครับเพราะว่าตัวนี้เนี่ยจะเปิดมาในปี สองพันสิบเก้า เนาะแต่ถ้าพูดถึงในด้านของประสิทธิภาพครับตัวนี้ยังถือว่าแรงอยู่นะครับเพราะว่าตัวนี้เนี่ยยังมีการรองรับ Snapdragon Elite Gaming นะครับช่วยให้การแสดงผลระดับ Quad เอช ดี Plus ด้วยนะครับใครที่ชอบเล่นเกมแบบโอ้ภาพสวยๆแล้วก็ค่า refresh rate เยอะๆเนี่ยรุ่นนี้ถือว่าตอบโจทย์มากๆครับ ซี พี ยู ตัวนี้เนี่ยไม่ได้ถือว่าแรงที่สุดในฝั่ง Android แต่ก็แรงพอที่จะเล่นเกมไปด้วยหรือแม้กระทั่งการยิง stream เนี่ยตัวนี้ก็ไหวนะครับมาดูในด้านของกล้องกันบ้างครับตัวนี้ก็จะให้กล้องหลังมาที่ สี่ ตัว Quad Camera ตัวหลักจะอยู่ที่ หกสิบสี่ ล้านพิกเซลรูรับแสง จี ที เอฟ หนึ่งจุดแปด เป็นกล้องเลนส์ wide นะครับบวกมาด้วยกับเลนส์ Periscope หรือว่าเลนส์ Telephoto อีก แปด ล้านพิกเซลนะครับสามารถซูม optical สูงสุดได้ถึง ห้า เท่า ซึ่งการซูม optical ก็คือการซูมแบบไม่เสียความละเอียดนะครับแต่ว่าจุดเด่นของรุ่นนี้ชื่อก็บอกครับว่าเป็น super zoom ซึ่งสามารถซูมสูงสุดได้ถึง หกสิบ เท่าเลยนะครับโอ้โหบอกได้เลยว่าจะซูมไปทำไมก็ไม่รู้นะครับอาจจะเหมาะสำหรับคนที่เวลาไปดูคอนเสิร์ตแล้วอยากจะซูมดูศิลปินดาราที่เราชื่นชอบเนี่ยก็สามารถใช้มือถือรุ่นนี้ซูมเข้าไปใกล้ๆได้เลยนะครับช่วงนี้ก็น่าจะไม่มีคอนเสิร์ตนะครับเดี๋ยวเอาไปซูมดวงจันทร์ไปก่อนนะครับรอคอนเสิร์ตมานะบวกมาด้วยกับเลนส์ ultra wide อีก แปด ล้านพิกเซลครับซึ่งเลนส์ ultra wide สามารถกางสูงสุดได้ที่ หนึ่งร้อยสิบเก้า องศาเลยนะครับแล้วก็เลนส์สุดท้ายครับเป็นเลนส์ macro ครับอีก สอง ล้านพิกเซลสามารถถ่ายวิดีโอกล้องหลังสูงสุดได้ที่ โฟร์ เค หกสิบ frame rate เลยนะครับผมบอกเลยว่าในด้านของกล้องหลังเนี่ยค่อนข้างที่จะครบครันนะครับมีทุกระยะเลนส์มีเลนส์ ultra wide มีเลนส์ซูมแล้วก็มีเลนส์ macro ขาดแค่เลนส์ portrait แค่นั้นเองแต่เลนส์ปกติเนี่ยก็สามารถถ่ายรูปหน้าชัดหลังละลายได้เช่นกันนะครับแต่ก็อาจจะไม่สวยเท่าการมีเลนส์ portrait อยู่เนาะส่วนในด้านการถ่ายวิดีโอครับบอกได้เลยว่า โฟร์ เค หกสิบ frame rate แถมมีกันสั่นแบบซอฟต์แวร์มาให้ด้วยใครที่ชอบถ่ายวิดีโอกล้องหลังเนี่ยตัวนี้ถือว่าตอบโจทย์ครับมาดูในด้านของกล้องหน้ากันบ้างครับตัวนี้ก็ให้กล้องหน้ามาที่ สอง ตัว Dual Camera ตัวหลักก็จะอยู่ที่ สามสิบสอง ล้านพิกเซลนะครับรูรับแสง จี ที เอฟ สองจุดห้า เป็นกล้องเลนส์ wide นะครับบวกมาด้วยกับเลนส์ Ultra Wide อีก แปด ล้านพิกเซลนะครับซึ่งสามารถกางสูงสุดได้ถึง หนึ่งร้อยห้า องศาเลยนะครับบอกได้เลยว่าใครที่ชอบเซลฟี่หรือว่าอยากจะถ่ายรูปกลุ่มแบบกล้องหน้าครับแล้วไม่มีไม้เซลฟี่หรือว่าแขนอาจจะสั้นไปนิดนึงเนี่ยครับมือถือรุ่นนี้ตอบโจทย์มากๆครับเพราะว่ามีกล้องหน้าแบบ Ultra Wide ด้วยนะครับถึง หนึ่งร้อยห้า องศาเนี่ยถือว่ากว้างนะสำหรับกล้องหน้า ส่วนการถ่ายวิดีโอกล้องหน้าครับสามารถถ่ายสูงสุดได้ที่ หนึ่งพันแปดสิบ พี สามสิบ frame rate แต่กล้องหน้าก็มีแบบกันสั่นซอฟต์แวร์ให้ด้วยนะครับสำหรับในด้านการถ่ายวิดีโอ อีกจุดหนึ่งนะครับที่เป็นจุดพิเศษแล้วก็ข้อดีข้อเด่นของมือถือรุ่นนี้นั่นก็คือในด้านของโหมด Starry Mode นะครับมันก็จะเป็นโหมดที่เก็บความงดงามของดวงดาวในยามค่ำคืน โอ้โห พูดเหมือนเวอร์นะครับ แต่จริงๆ Starry Mode เนี่ยมันจะเพิ่มความสว่างของดวงดาวที่มีความมืดอยู่ เอาง่ายๆก็ถ่ายในที่แสงน้อยครับทำให้มันคมชัด สวย โอ้โห เก็บได้แสงได้หลายมุมได้หลาย frame rate มากยิ่งขึ้น แล้วก็มี เอ ไอ นะครับที่วัดระยะโฟกัสจุดแสงขาวเพื่อให้คุณสามารถเห็นภาพดวงดาวได้ชัด แล้วก็มากมายมากยิ่งขึ้นนั่นเองครับ ใครนะครับที่ชอบแบบโอ้ตอนกลางคืนอยากจะดูดาว มือถือรุ่นนี้ตอบโจทย์มากๆเลยนะครับ การรองรับต่างๆ รุ่นนี้ก็ยังมีมาให้ครบเหมือนเดิมนะครับ Wi-Fi หก Bluetooth ห้าจุดศูนย์ จี พี เอส ต่างๆนะครับติดตั้งมาให้ครบเลย ในด้านของแบตเตอรี่ครับรุ่นนี้ก็จะให้แบตเตอรี่มาอยู่ที่ สี่พันสองร้อย มิลลิแอมป์พร้อมกับชาร์จเร็วอีก สามสิบ วัตต์ ซึ่งเขาเคลมมานะครับว่าสามารถชาร์จเต็ม หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ภายใน ห้าสิบห้า นาที ต้องบอกว่าเร็วมากๆเลยนะครับ ไม่ถึงชั่วโมงเนี่ยชาร์จแบตเต็มซะแล้ว อันนี้จาก ศูนย์ ถึง หนึ่งร้อย นะ ถ้าตามปกติมนุษย์เรานะครับก็จะไม่ปล่อยให้มือถือตัวเองเนี่ยแบตหมดถึง ศูนย์เปอร์เซ็นต์ หรอก เต็มที่ก็จะอยู่ประมาณ ยี่สิบ กว่าเปอร์เซ็นต์นี่แหละ ก็จะชาร์จแล้วนะครับ ดังนั้นรอแป๊บเดียวก็เต็มแล้วนะครับ ไปอาบน้ำรอไปกินข้าวปุ๊บปั๊บแป๊บเดียวครับแบตเตอรี่เต็ม บอกได้เลยว่าสะดวกสบายมากๆเลยนะฮะ เดี๋ยวเรามาดูในด้านของสีกันดีกว่าครับ รุ่นนี้ก็จะมีขายทั้งหมด สอง สีด้วยกัน สีแรกก็จะเป็นสี Galaxy Blue นะครับ ก็จะเป็นสีแบบอ๋อจะพูดยังไงเดี๋ยวจะขึ้น insert ให้ดูนะครับ ก็จะเป็นสีฟ้าไล่เฉดสีตามสไตล์นะครับ ส่วนอีกสีหนึ่งก็จะเป็นสี Arctic White นะครับ ก็จะเป็นสีขาวเหมือนกับ Realme เอ็กซ์ ที เลยนะครับ รูปแบบคล้ายๆกันเลยนะฮะ ส่วนในด้านของราคาครับ ตอนนี้ในไทยเราก็จะมีขายที่ความจุ แรม สิบสอง กิกนะครับ ROM หรือว่า Storage เนี่ยสูงถึง สองร้อยห้าสิบหก กิกะไบต์เลยนะครับ แถม ROM เป็นแบบ ยู เอฟ เอส สามจุดศูนย์ ด้วย การเปิดปิดแอปต่างๆ หรือแม้กระทั่งการถ่ายโอนข้อมูลเนี่ยถือว่ารวดเร็วมากๆเลยนะครับ โดยราคาที่เปิดมานะครับณตอนนี้จะอยู่ที่ หนึ่งหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท ซึ่งบอกว่าราคานี้ครับผมมองว่าค่อนข้างที่จะตอบโจทย์ครบครันครับทำได้ทุกๆอย่างเลยไม่ว่าจะเป็นเล่นเกมถ่ายรูปถ่ายสตอรี่ดูดาวหรือแม้กระทั่งถ่ายวิดีโอทำได้หมดจริงๆครับชาร์จเร็วก็มีมาให้ด้วยเนี่ยโอ้โหผมมองว่าเป็นมือถือที่ซื้อเครื่องเดียวจบเลยนะครับจบในเครื่องเดียวแต่ว่าข้อพิจารณาก็อย่างที่ผมบอกนั่นแหละครับไม่มีแจ็ครูหูฟัง สามจุดห้า ไม่สามารถเพิ่ม micro เอส ดี card ได้แล้วก็ในด้านของหน้าจอที่ไม่ได้เป็น AMOLED หรือว่า Super AMOLED ครับใครที่ไม่ติอะไรนะครับมือถือรุ่นนี้เนี่ยก็ถือว่าน่าสนใจมากๆอีกรุ่นหนึ่งเลยนะครับส่วนตอนนี้นะครับรุ่นนี้ก็จะวางจำหน่ายตามช็อปต่างๆครับแม้ว่าจะเป็นช็อปออนไลน์ Shopee Lazada ก็มีนะครับ Banana ไอ ที ก็มีเนาะถ้าคุณผู้ชมสนใจง่ายเดี๋ยวเราจะทิ้งลิงก์ข้างล่างให้คุณผู้ชมได้กดสั่งซื้อกันนะครับและนี่แหละครับก็คือทั้งหมดของสิ่งที่ควรรู้ก่อนซื้อ Realme X3 SuperZoom คุณผู้ชมคิดเห็นยังไงกับมือถือรุ่นนี้ชอบหรือไม่สามารถคอมเมนต์บอกผมไว้ได้เลยและถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมชื่นชอบคลิปวิดีโอนี้ครับผมฝากกดไลค์กด Subscribe และที่สำคัญอย่าลืมกดลูกกระดิ่งติ๊งๆเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของพวกเราด้วยนะครับและฝากคุณผู้ชมครับไปกดติดตามแฟนเพจของเราแล้วก็ไปติดตามเว็บไซต์ของพวกเราด้วยนะครับซึ่งเว็บไซต์ของเรานะครับจะเหมาะสำหรับคนที่ชอบอ่านข่าวนะครับแต่ไม่ชอบดูวิดีโอแบบนี้บอกได้เลยครับว่าเว็บไซต์ของเราอัปเดตข่าวอย่างรวดเร็วแน่นอนครับคลิปวิดีโอนี้ก็น่าจะมีเพียงเท่านี้นะครับผม Dream Molly Up ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันทุกๆคนครับ See you again ลาก่อย.